ธนาคารที่ล้มลงอย่างน้อย2ธนาคารและกําลังบานปลายไปยังธนาคารอื่นๆวิธีการแก้ไขของสหรัฐอเมริกาก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็กนะครับเพื่อยุติการล้มละลายของธนาคารต่างๆและการล้มลงเป็นโดมิโนโแต่ไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุคือการพิมพ์พับัตรโดยไม่มีทองมาคำประกันโดยภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้ว นะครับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบเกมแบบนี้ยื้อต่อไปแบบนี้นะครับย่อมส่งผลทำให้เป็นผลนเสียกับฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปอย่างแน่นอนที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับถ้าสงครามหยุดลงประเทศที่จะเสียผลประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่ฮะสีอาจแสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ได้อยู่ในตูดิโอช่วงนี้เดินทางนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮนะร,ระหว่างความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซียและก็จีนที่กําลังบานปลาย ใกล้สูส่สงครามนิวเคลียร์เข้าไปทุกทีเริ่มต้นฮะก็ปรากฏว่าจุดเริ่มของสงครามนิวเคลียร์ปรากฏว่าปูตินก็เดือดอังกฤษนะครับจะส่งกระสุนยูเรเนียมให้ยูเครนกล้าวถูกบีบต้องทำการตอบโต้ประธานาธิบดีวาลาดามี์ปูตินของรัสเซีย ประนามแผนของสหาราชอาณาจักรในการส่งมอบกระสุนรถถังบรรจุยูเรเนียมสมรถนะนะครับแก่ยูเครนระบุมอสโกถูกบีบให้ต้องตอบโต้อย่างเท่าเทียมนะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์ในลอนดอนนะครับของรัมตรีที่รับผิดชอบด้านงานกลาโหมของสหาราชอาณาจักรเปิดเผยว่ากระสุนสลับรถถังประจันบาลน,นะครับ ชาเรนเจอร์ชู oo, ที่สหรัฐอเมริกาก็อไปฮะที่สหราชอาณาจักรกำลังส่งไปในยูเครนในนั้นก็รวมถึงกระสุนเจาะเกราะที่บรรจุยูเรเนียมนะครับด้อยสมรรถนะด้วยที่จะส่งเข้าไปในขณะที่เวลาตมดุรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะฮะยืนยันแบงค์ล้มต่างจากวิกฤตปี2008นะครับ แย้มคุ้มกรองเงินฝากทั้งหมดหากปัญหาบานปลายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าระบบธนาคารของอเมริกันนั้นดูดีเน้นย้ําว่าการพังคลืนของสถาบันการเงินสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ต่างกันอย่างมากจากวิกฤตการเงินโลกปี2008ระหว่างการกล่าวบนเวทีประชุมสมาคมธนาคารอเมริกันนะครับ เยเรนกล่าวว่าการเข้าแทรกแซงของธนาคารสหรัฐอเมริกาตามหลังการพังคลืนของซิ l i c o นว a l ล์แบง n ์นะครับและซิกเนเจอร์แบงช่วยสกัดผลกระทบไม่ให้ลุกลามบานปลายนะครับสถาการกำลังมีสติลภาพและระบบธนาคารของสหรัฐอเมริกายัางคงดีอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงก,การคลังของสหรัฐอเมริกา บอกอย่างนั้นนะครับในขณะที่บิททหารของสหรัฐอเมริกาชี้การขับไล่ทหารรัสเซียออกจากยูเครนทั้งหมดนะครับเป็นไปเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับคาดสงครามอาจจะจบที่การเจรจาพลเอกมาร์มิลลี่ประธานเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐอเมริกาคาดปฏิบัติการรุกรานในยูเครนของ รัสเซียนะครับสามารถชี้ขาดแพ้ชนะได้ในสนามรบสุดท้ายอาจจะจบลงที่โต๊ะการเจรจาพร้อมเตือนยูเครนจะสูญเสียเลือดเนื้อทรัพยากรมหาศาลหากจะขับไล่ทหารของรัสเซียทุกนายออกไปให้พ้นดินแดนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำไปได้ยากเลยทีเดียวและเขาก็เชื่อว่าจะจบที่มีการเจรจา ออสซี่ก็กล้ากลักกลวกลัวนะครับไม่รับปากสหรัฐอเมริกานะครับหากเปิดสงครามกับจีนในประเด็นของไต้หวันรัฐมนตรีก,กรลาโหมของออสเตรเลียนะครับระบุประเทศของเขาไม่ได้ให้คำมั่นสัญญากับสหรัฐอเมริกาว่าพวกเขาจะสนับสนุนพันธมิตรแลกเปลี่ยนกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ผลิตโดยอเมริกัน ในกรณีที่ความขัดแย้งใดๆเกี่ยวกับไต้หวันปะทุขึ้นในอนาคตตามรายงานของ South China Morning Post นะครับที่รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่จำนวนประชากรของปักกิ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าลดลงครั้งแรกในรอบ20ปีกรุ่งปักกิ่งของจีนมีอัตราการเสียชีวิตแสงหน้า จำนวนเด็กเกิดใหม่ในปีที่แล้วซึ่งผลทำให้เพิ่มจำนวนประชากรตามธรรมชาติติดลบเป็นครั้งแรกในปี2003นะครับเป็นต้นมาฝ่ายบรหิหารกรุงปักกิ่งได้เผยสถิติซึ่งเชื่อว่าปักกิ่งที่มีประชากรราว21.84ล้านคนและถือเป็นเมืองที่มีประชากรหนา,นานแน่นอันดับต้นๆในจีนมีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยู่ที่5.72 ต่อจำนวนประชากร1,000คนในปี2022ในขณะที่อัตราการเกิดนั้นลดลงไปอยู่ที่5.67ต่อจำนวนประชากร1,000คนหรือเท่ากับติดลบ0.05เลยทีเดียวนะครับในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนก็เดือดนะครับยูกันดาประกาศ LGBT เป็นอาชกรรมนะครับโทษถึงประหารชีวิต รัฐสภายูกันดาผ่านกฎหมายประกาศให้ LGBTQ นะครับถือเป็นอาชญากรรมซึ่งถือเป็นการให้อำนาจอย่างกว้างขวางในการปราบปรามกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศซึ่งเผชิญกับการกีดกันและความรุนแรงทางสังคมอยู่แล้วนะครับกลุ่มชาติแอฟริกากว่า30ประเทศรวมถึงยูกันดาไม่อนุญาตให้มีการสมรส ระหว่างคนเพศเดียวกันอยู่แล้วตามข้อมูลจาก h Rights Watch นะครับเทว่ากฎหมายใหม่นี้ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกเพราะถึงขัน้นอระบุว่าเป็นเลสเบียนเกย์ไบโซเซ็กชวลนะครับคนข้ามเพศและเคลียร์เป็นสิ่งกฎหมายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกันเลยทีเดียวนะครับในขณะที่อินเดอินโดนีเซียนะฮะ ก็เหนื่อยใจฮะบาหลีจอยกเลิกวีซ่านะครับให้กับนักท่องเที่ยวของรัสเซียแล้วก็ยูเครนชี้ปัญหาเยอะทำตัวเป็นอันดาพานเอาจริงในประเทศขับออกไปแล้ว47คนสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบาหลีดินแดนสวรรค์นักท่องเที่ยวเตรียมยกเลิกให้วีซ่ากับพลเมืองของรัสเซียและยูเครน หลังแห่กันเดินทางเข้าหลังเกิดสงครามยูเครนเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วปัญหาหนักทั้งแยกงานชาวอินโดนีเซียกลางทําตัวเป็นอันดพานไม่เคารพเจ้าบ้านนะครับโดนขับออกไปแล้ว47คนนะครับนักท่องเที่ยวชาวมีขายยักษไหลชี้นะครับภูเก็ตอันแสนสวยนะครับรอต้อนรับพวกเขาอยู่ นในขณะที่ภาะวะการโอลมานเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเตรียมรับมือความไม่สงบหลังจากที่ทรัมป์ปลุกมวลชนลุกคือนะคหากถูกออกหมายจับตำรวจในเมืองหลักๆของสหรัฐอเมริกาเตรียมพร้อมรับมือความเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในกรณีที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลดทรัมป์อาจถูกจับกุมในสัปดาห์นี้ ส่วนหนึ่งในการไต่สวนคดีจ่ายเงินปิดปากดาราหนังโปสาวไม่ให้แชฉความสัมพันธ์ฉันชู้สาวซึ่งอาจเข้าข่ายการใช้เงินในการลดลงหาเสียงที่ผิดกฎหมายในศึกเลือกตั้งปี2016ที่ผ่านมาในขณะที่เหตุการณ์รถทึกเกิดขึ้นฮะคิชิดะขึ้นรถไฟเข้าไปยูเครนปรากฏว่า หวังจะพบกับโซเรสกี้ตามคาดนะครับกระชับมิตร0ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาผ่านนาโต้ใช้ยุทธวิธีไม่ใช่เพื่อทำลายล้างสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอฟพีและเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีฟูชิโอะคิชิดะนะครับเดินทางถึงยูเครน ซึ่งขณะเกิดสงครามและกลายเป็นผู้นำเอเชียคนที่สองที่เดินทางไปเยือนยูเครนพบปะประธานาธิดีโวโรโดมีเซเลนสกี้นะฮะก่อนจะจับมืออย่างอบอุ่นเดินทางเข้าดินแดนสังหารของหมู่เมืองบูชาที่ทหารัสเซียเคยก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมนะครับก่อนประกาศมอบความช่วยเหลือ30ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านองค์กรนาโต สำหรับยุทธภัณฑ์ไม่ใช้เพื่อทำการทำลายล้างนะครับในขณะที่มอสโกก็มีการถล่มนะครับเมืองในยูเครนหลังวาลาดาเมียปูตินเสร็จสิ้นหาลือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับขณะที่รัสเซียฉุนเล็งส่งกระสุนยูเรเนียมให้กับยูเครนรัสเซีย,ยใช้ขีปนาวุธโจมตีอาคารที่พักอาศัยในยูเครน หลังจากช่วงกลางดึกนะครับก็ได้ส่งฝูงดโดรนออกไปถล่มเมืองต่างๆมาแล้วทั้งนี้ภายหลังที่ประธานาธิบดีสีชิ้นผิงของจีนเสร็จสิ้นการเยือนเมืองหลวงของแดนหมีขาวเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกับประธานาธิบดีวาลาดาเมียปูตินกาดเดวกันมอสโกได้แสดงความไม่พอใจและขู่ตอบโต้ที่อังกฤษ กําลังจัดส่งกระสุนยูเรเนียมนะครับให้กับทางฝั่งของยูเครนนะครับในขณะที่พระเจ้าซาที่3นะครับปฏิเสธใช้รถรางเทรมนะครับระหว่างเสด็จเยือนนะครับฝรั่งเศสในอาทิตย์นี้วิตกนะครับว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกลายเป็นเป้าหมายความโกรธเกรี้ยวนะผู้ประท้วง ระบบกะเกษียณของประเทศฝรั่งเศสสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ามีรายงานว่าการเสด็จเยือนฝรั่งเศสครั้งแรกของพระเจ้าซาที่3และพระราชินีคาเมรา่านะฮะที่เริ่มต้นในช่วงวาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งสองพระองค์ไม่เสด็จประทับรถรางหลังแดดน้ำหอม เกิดเดือดลุกเป็นไฟจากวิกฤตผู้นำฝรั่งเศสซึ่งเพิ่งรอดมาจากโบวตลงมติไม่ไว้วางใจสองครั้งเพิ่มอายุกกเกษียณ62ปีเป็น64ปีฝ่ายต่อต้านประกาศเตรียมร้องขอต้อนรับนะฮะ,สะเสด็จด,ด้วยการาต้อนรับการสเสด็จด,ด้วยใครเป็น ต้อนรับการเสด็จครั้งยิ่งใหญ่แบบเก่าแก่ดั้งเดิมของทางฝั่งฝรั่งเศสในเชิงปรกากฏการณ์สหรัฐอเมริกาเองก็ยอมรับนะครับว่าถ้าหากจะขับไล่ทหารของรัสเซียออกนอกประเทศทั้งหมดนั้นเป็นไปได้ยากนะครับและสหรัฐเองก็ยอมรับว่าสงครามครั้งนี้จะจบลงที่การจุรจา ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฮะได้เดินทางไปทําการเป็นคนกลางพยายามจะเจรจากับยูเครนและเจรจากับทางฝั่งของรัสเซียแต่อย่างไรก็ตามอังกฤษก็จะพยายามส่งอาวุธยูเรเนียมไปให้กับยูเครนนะครับซึ่งวาลาดาเมียปูตินก็ขู่นะฮะพร้อมจะใช้สงครามนิวเคลียร์เช่นกันเชิงงานสังเคราะห์ฮะตอนนี้ก็เป็นข้อต่อสำคัญเลย นะครับที่มีโอกาสจะเกิดสงกรามนิวเคลียร์ความขัดแย้งกำลังบานปลายระหว่างจีนรัสเซียนะครับและสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งสหรัฐอเมริกากำลังบีบจีนและรัสเซียอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับพยายามที่จะทำการแบ่งแยกไต้หวันออสเตรเลียจนถึงขนาดนี้ก็ไม่กล้ารับปากนะครับว่าจะร่วมผลิต เรือดน้ำนิวเลีร์นะครับเพื่อทำการตอบโต้จีนที่จะทำการยึดครองทางไต้หวันสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะธนาคารที่ล้มลงอย่างน้อย2ธนาคารและกำลังบานปลายไปยังธนาคารอื่นๆนวิธีการแก้ไขของสหรัฐอเมริกา,กาก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็ก เพื่อยุติการล้มละลายของธนาคารต่างๆและการล้มลงเป็นโดมิโนแต่ไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุคือการพิมพ์พับัตรโดยไม่มีทองมาคำประกันโดยภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบเกมแบบนี้ยื้อต่อไปแบบนี้นะครับ ย่อมส่งผลทำให้เป็นผลเสียกับฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปอย่างแน่นอนที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับถ้าสงครามหยุดลงประเทศที่จะเสียผลประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกันนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับน้องมีไหนเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระเจริ ทรงพระเจริทรงพระเจริ อ้วงราชาวไทยพักนีราชนฟ้าคอยหมูย,าย้า้แผ่นดินเิ็นทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำ ฟ้าพาหวานำนำผึดพลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรนผู้คนฟ้าภาวานตนผ่านพ้นโพยภัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ใ้สัญญาพ่อผู้มิพลนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไหว,ว้ไหว,ว้ฟ้าทรงผูกพันไห่ฟ้าชาวไทย กาทรงสุขใจเธอไถ่รมเย็น,ยยนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ใสัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพยไม่เคยไว้ว้ไหว้ฟ้าทรงผูกพันไข่ฟ้าชาวไทย ว่าสทรงสุขใจเธอไถ่มเย็น